ลาวก็ได้น้อยจั่งซี้ อันลาวสิส่ำใด
ของแท้เนาะ
<laughs> นี่บ่
<laughs> มันละหมาดอก
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้พาพี่น้องกินข้าวกับตำบักหุ่ง ลวกเส้น ย่างไส้อ่อน กับแจ่วแซ่บๆ เนาะจ้าพี่น้อง ย่างไส้ไว้ ก็สิแล้วภารกิจ จนว่าเย็นเบิดพี่น้องเอ้ย ว่าสิกินฮ้อนๆ แซ่บๆ ผัดบ่แม่น มาจ้ะ แซ่บๆ เลย ย่างไส้อ่อน คำใหญ่ๆ
โอ้ย คือเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บ
ปาด
ให้เดี๋ยวจะมันเย็นก่อน
ยากเนาะ
หนังกับผัวนี่แหละ
สวัสดีครับพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดนะครับผม
บ่ได้ยากนำไผดอกพี่น้อง ยากนำผัวข่อย
ยากอีหยัง
ยากนำผัวนี่
ยากแง่นำผัวจักหน่อย
มาจ้าพี่น้องมา คำใหญ่ๆ เลย
แซ่บแท้มันเนี่ย
รอนะ แซ่บกูย่างอะเข้าไป
แซ่บ แซ่บ
ย่องกินดีแท้ๆ สะลอกินสะลอยา
<laughs> ธรรมดาล่ะ
มาเลยจ้ะพี่น้อง ไส้อ่อนแท้เลยจ้ะพี่น้อง
ไส้อ่อนหรือไส้เหนียว
ไส้อ่อน
<laughs>
มันก็สิเหนียวแล้วมันเย็นเว้ย
เออ เริ่มเหนียวเลยนี่
<laughs> เอาสิกินหนึ่งห่อ อย่างห่อจนบา เย็นเบิด
ไส้เหนียวครับพี่น้อง
จากใหญ่ๆ ตึงๆ พี่น้อง เหลือเหี่ยวแตบแต่งบ้านของผัว
จะเคยเห็นของผัวอีกเทื่อบ่
<laughs> ตำบักหุ่งออกดัง <laughs> พี่น้องคิดเบิ่งว่า ลาวก็ได้น้อยจั่งซี้ อันลาวสิส่ำใด
ของแท้เนาะ
<laughs> นี่บ่
<laughs> มันละหมาดอก <laughs> บ่ได้ดอกคันแนวนี้
บอกความจริงทำเป็นรับบ่ได้ แซ่บจ้ะพี่น้อง มาเลยพี่น้อง อาหารเบน
ข้าวงายตาเหลือก เขาเอิ้นข้าวงายตาเหลือก
อาหารจ่ม อยากกินแต่เช้าก็เฮ็ดกินเอง คันถ้ากินนำข่อยแล้วบ่ต้องจ่ม เวลาใดก็ต้องกิน แล้วเวียกยามใดก็กินยามนั้น
<laughs> บ่จ่มดอก เว้าสู่ฟังซื่อ
ลิ้นหมา <laughs> มันจะแซ่บแต่เก่าดอก แต่บักหุ่งเหี่ย ข้างหัว เอ้ย ซดเอา ซดเอา มื้อนี้มันบ่เผ็ดติเนาะ
พอดี พอดี แต่ว่ากินเผ็ดบ่ได้เด้ ปากบางแฮง
บ่ถึงเถื่อน
ขนาดครีมนี่บ่ได้ใส่ครีมแฮงคือหมู่เด้
บ่ถึงเถื่อน
ใส่ครีมอ่อนๆ ครีมทาผิวก็ได้
เอ้ย จะเป็นบอบบางเนาะ จะเป็นบอบบาง จะเป็นผิวเนียน ผิวบาง โอ้ย
ผิวขาวอมชมพูเลย
<laughs> เพราะว่ามันแหล่อมดำ
ขนาดยาสระหัวก็ยังเด็กน่ารักเว้ย
<laughs> อิหยังน่ารัก
ใส่เด็กน่ารัก บักรูปเด็กน้อยสองอันนั่นล่ะที่ข้อยใส่
บ่แม่นน่ารักเด้ น่ารัก รักของเขาเนาะ <laughs> รักของเด็กน้อยมาใส่เนี่ย <laughs> ของเด็ก
ครีมกับพวกประมาณเบบี้ไม้อ่อนๆ ครับ
เพิ่นจ้างจะมาจากบ้านมาโฆษณาให้เพิ่น
<laughs> เขาเด้อ โฆษณาฝากเขามาเด้อ สปอนเซอร์ สปอนเซอร์ปลาแดกก็บ่มี
มาเด้อจ้า สปอนเซอร์ปลาแดก เข้าบ่เย้าเนี่ย
บ่มีก็บ่ต้องมา
<laughs> เห็นแต่ปลาแดกเมียอยู่นี่ล่ะ
ปลาแดกเมียอะไรนี่
สิมันแซ่บพี่น้อง
มัก มัก มักมื้อนี้แซ่บหลาย ตำบักหุ่งพอดีเลย ไม่เผ็ด
จักย่องกินเนาะ ตีกินยามบ่ได้กินอยู่เนาะ
บ้านเฮามันก็บ่มีหยังกินหลายดอก ตำบักหุ่ง แจ่วบอง ลวกข่าส่ำนั้นล่ะ แซ่บสุดยอด
โอ้ย แซ่บ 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 เนี่ยก็ไส้อ่อน
เส้นก็ลวกแบบหลายเลย กินบ่เบิด
แซ่บบ่ ไส้อ่อนแซ่บบ่
แซ่บ
กินแล้ว
อยากกินบาร์บีคิว
เดี๋ยวข้อยยังเว้าเรื่องไส้บ่ทันจบ
โอ้ย อยากกินสเต็ก อยากกินสเต็ก
กินแล้วก็เอาเงินมานำเด้อ เศษไส้น่ะข้อยเซ็นไว้ ข้อยเซ็นเพิ่นมา <laughs> ข้อยบ่ได้จ่าย ข้อยกะว่ามากินแล้วเจ้ากินนำข้อย ข้อยก็สิหารคนละครึ่ง
บ่กินหัวมันดอกกันแน่
เอาไว้ออกนั่นเลยแล้วว่าบ่กิน
บ่กินหัวมันดอกกันแน่
โอ้ย ข้อยเซ็นมาเนาะ กินแล้วก็จ่ายคนละครึ่งหั้นตั๊ว
เจ้าเซ็นบ่เป็น เซ็นมาให้ลาวมาใกล้ก็ได้ตั๊ว
เซ็นให้อันไปเลยบ่ เซ็นให้เข้าขายไปเลย แต่สิว่าเด้ แต่เซ็นโอ่งเพิ่นบ่มีเงินให้เพิ่นจักเทื่อ เพิ่นก็ยังทุบถิ่ม มาถามหลายเทื่อหลาย บ่ขนโอ่งเมือหลาย ทุบโอ่งถิ่มเลย ข้อยอิ่มแล้ว
ไปลงคือกันล่ะเดี๋ยว สวัสดีพี่น้องไปเลยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับผม อยู่จังหวัดใดรับชมอยู่ไสก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผมเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเยาว์กับสาวจอยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า